เพื่อนบ้านน่ารักเขียนจดหมายถึงดีเจภูมิวอนหยุดสตาร์ทรถยามวิกาลตีสองค่ะแม้ต้องว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นโลกออนไลน์นะคะที่ชาวเน็ตแลกเปลี่ยนกันค่อนข้างเยอะกรณีของภูมิหรือดีเจภูมินักธุรกิจและยูทูบเบอร์ชื่อดังในวัย 43 ปีค่ะออกมาโพสต์ภาพถ่ายเป็นจดหมายที่ถูกเขียนลายมือเพื่อนบ้านพร้อมบอกว่าขอโทษครับหลังจากที่สตาร์ทรถเสียงดังยามค่ำคืนจนทำให้เพื่อนบ้านต้องเขียนจดหมายมาหากันเลยเนื้อหาในจดหมายก็เขียนว่าเรียนดีเจภูมิขอความกรุณาอย่าสตาร์ทรถยนต์ที่มีเสียงดังในยามวิกาลเมื่อคืนวันจันทร์ที่ 23 เสียงเครื่องยนต์ดังเหมือนจะระเบิดถึง 2 ครั้งและครั้งหลังเกิดขึ้นเวลาประมาณ 02:20 น.นอกจากจะเป็นการสร้างมลพิษทางเสียงแล้วยังสร้างความตกใจในยามวิกาลหากเป็นเสียงดังช่วงกลางวันยังพอเข้าใจได้มาตรฐานของเสียงรถยนต์ตามกฎหมายคือ 95 หรือ 99 เดซิเบลขึ้นอยู่ตามขนาดรถจากเพื่อนบ้านที่อยากเป็นมิตรซึ่งเวลาต่อมาชาวเน็ตก็ได้มาแสดงความคิดเห็นในโพสต์นี้เป็นจำนวนมากและหลายคนมองว่าเพื่อนบ้านคนนี้เป็นคนที่น่ารักสังเกตจากข้อความที่เขียนออกมานั้นโดยเฉพาะประโยคที่ทิ้งท้ายแหมงานนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เจ้าตัวออกมาเปิดเผยยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้